More warships for the United States Navy. This one's a destroyer escort, one of the newest weapons designed to
สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ชื่นชอบเรื่องราวของประวัติศาสตร์ทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเกร็ดสงคราม ห่างหายกันไปนานเลยนะครับสำหรับช่วงนี้วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องราวที่น่าสนใจที่เชื่อมโยงกับประเพณีและความเชื่อในการเดินเรือที่มีมาอย่างยาวนานมาเป็นเวลายาวนานหลายพันปีซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับไม่เพียงแต่เป็นแค่พิธีกรรมแต่มันยังสะท้อนถึงความเคารพและความสำคัญของเรือต่อมนุษยชาติ โดยเรื่องแรกที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้นะครับคือการทุบแชมเปญใส่เรือใหม่ในพิธีปล่อยเรือของแทบจะทุกชาติและเรื่องที่2ก็คือทำไมเรือส่วนใหญ่ถึงถูกอ้างอิงด้วยเพศหญิงทั้งในภาษาและวัฒนธรรมต่างๆพร้อมกับคำถามที่น่าสนใจว่าทำไมผู้ทำพิธีปล่อยเรือต้องเป็นผู้หญิงเท่านั้นฟังดูแล้วน่าสนใจใช่ไหมครับงั้นเดี๋ยวเราไปหาคำตอบของ3เรื่องนี้พร้อมกันถ้าทุกท่านพร้อมที่จะรับชมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันก่อนนะครับประเพณีการทุบขวดแชมเปญใส่เรือใหม่ในพิธีปล่อยเรือของแทบจะทุกชาติมีต้นกำเนิดที่สามารถย้อนกลับไปได้หลายพันปีตั้งแต่ยุคโบราณครับความเชื่อที่ว่าเรือเป็นสิ่งมีชีวิตหรืออย่างน้อยก็มีวิญญาณที่ต้องได้รับความเคารพนับถือเป็นสิ่งที่มีอยู่ในหลายวัฒนธรรมทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยด้วย ในยุคโบราณครับการทุบขวดหรือเทเหล้าไวน์แดงหรือไวน์ขาวลงบนเรือว่ากันว่าถูกทำเพื่อเป็นการขอพรจากเทพเจ้าและส่งความโชคดีให้กับการเดินทางของเรือ ต่อมาในช่วงยุคกลางครับประเพณีนี้ได้รับการปรับปรุงและทำให้มีความสำคัญมากขึ้นโดยเฉพาะในยุโรปซึ่งไวน์เบียร์หรือแอลกอฮอล์อื่นๆสามารถถูกใช้ได้ถูกนำมาใช้ในการทำพิธีปล่อยเรือเพื่อเป็นการแสดงต่อความเคารพต่อวิญญาณของเรือโดยในสมัยนั้นเรือถูกมองว่าเป็นสิ่งที่มีวิญญาณอยู่ภายในและการทุบขวดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ใส่เรือถือเป็นการปลอบประโลมวิญญาณของเรือเพื่อให้มันสามารถเดินทางได้อย่างปลอดภัยคล้ายกับที่บ้านเราไหว้ศาลพระภูมิด้วยเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นั่นแหละครับ ในช่วงปลายของศตวรรษที่ 19 ประเพณีนี้ได้รับการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาแชมเปญซึ่งเป็นเครื่องดื่มที่ได้รับความนิยมมากในหมู่ชนชั้นสูงได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความหรูหราและความสำเร็จจึงถูกนำมาใช้แทนเครื่องดื่มอื่นๆในพิธีการทุบขวดในเวลานั้นการใช้แชมเปญในการทำพิธีทุบขวดกลายเป็นที่นิยมในยุโรปโดยเฉพาะในฝรั่งเศสซึ่งแชมเปญเป็นเครื่องดื่มที่ได้รับการยกย่องอย่างสูง ตัดภาพมาที่สหรัฐพวกเขาประกอบพิธีในทำนองเดียวกันกับราชนาวีอังกฤษแต่บางครั้งก็มีความแตกต่างออกไปเช่นใช้เหล้าผสมน้ำแทนเหล้าบริสุทธิ์ใช้นกพิราบผูกริบบิ้นสีแดงขาวและน้ำเงินตัวละสี3ตัวหรือใช้ผู้ประกอบพิธี3คนแต่ละคนถือขวดน้ำซึ่งนำมาจากแม่น้ำและทะเลที่ตนเองนับถือสำหรับต่อยหัวเรือให้ขวดแตก ซึ่งตามความเชื่อ ชาวเรือจะไม่ยอมลงเรือลำใดที่ไม่ได้ประกอบพิธีปล่อยอย่างถูกต้อง เพราะพวกเขาเชื่อกันว่าเรือแต่ละลำมีวิญญาณ ถ้าทำพิธีไม่ถูกต้องจะถูกสาปให้ประสบกับเคราะห์กรรมต่างๆ มีเรื่องเล่ากันว่าเรือรบอเมริกัน USS Constitution ไม่ยอมเคลื่อนลงน้ำถึง2ครั้ง เมื่อใช้ขวดน้ำแทนเหล้าจนครั้งที่ 3 พลเรือจัตวา เจมส์ เซเวอร์ จึงสั่งให้เอาขวดเหล้ามาต่อยที่หัวเรือ เรือจึงยอมเลื่อนลงน้ำไป พวกชาวเรือที่ได้เห็นเหตุการณ์ในวันนั้นต่างกล่าวยืนยันว่าพับพาสิครับ ผมได้ยินเสียงเรือถอนหายใจด้วยความโล่งอกเลยทีเดียว มาที่ประเทศไทยกันบ้าง พิธีปล่อยเรือลงน้ำของไทยในปัจจุบันยังคงรักษาขนบธรรมเนียมและประเพณีที่มีมาอย่างยาวนาน ในกรณีของกองทัพเรือไทย เมื่อมีการปล่อยเรือลงน้ำมักจะมีสุภาพสตรีเป็นผู้ประกอบพิธี ซึ่งเป็นหน้าที่ที่แสดงให้เห็นถึงความเคารพและความเป็นมงคลของตัวเรือ รวมถึงเป็นการเชื่อมโยงกับความเชื่อโบราณ ว่าการให้สุภาพสตรีเป็นผู้ประกอบพิธีปล่อยเรือ จะนำพาความปลอดภัย และความเจริญรุ่งเรืองมาให้พิธีปล่อยเรือลงน้ำในปัจจุบันของไทยยังคงรักษาประเพณีความเชื่อนี้ ตัวอย่างเช่นในปี 63 กองทัพเรือไทยได้จัดพิธีปล่อยเรือตรวจการใกล้ฝั่งเรือต114 และต115 ซึ่งพลเรือเอกลือชัย รุดดิษฐ์ผู้บัญชาการทหารเรือเป็นประธานในพิธี และมีนาวาเอกหญิง อุบลวรรณ รุดดิษฐ์ภริยาของผู้บัญชาการทหารเรือทำหน้าที่เป็นแม่ย่านางในพิธีนี้การประกอบพิธีปล่อยเรือจึงยังคงเป็นส่วนหนึ่งของการรักษาประเพณีและเชื่อมโยงกับความเป็นสิริมงคลมาแต่อดีต โดยการใช้ขวดแชมเปญกระทบหัวเรือ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญที่มาจากธรรมเนียมสากล ทั้งนี้พิธีปล่อยเรือในอดีตที่มีหลักฐานปรากฏในสมัยสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เช่นพิธีปล่อยเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ลงน้ำในปีพ.ศ. 2454 และพิธีปล่อยเรือหลวงคำลนศิลป์ที่สร้างในต่างประเทศในปีพ.ศ. 2453 ก็ยังคงสะท้อนถึงความสำคัญของการรักษาขนบธรรมเนียมที่มีมาอย่างต่อเนื่อง ในอังกฤษพิธีการทุบแชมเปญใส่เรือเป็นที่แพร่หลายในกองทัพเรือรวมถึงสหรัฐอเมริกาเองก็ด้วย ซึ่งถ้าคุณผู้ชมติดตามเรื่องราวของเรือรบในช่องของเราจะเห็นได้ว่าเรือรบแทบทุกลำจะมีการทุบแชมเปญใส่เรือในพิธีปล่อยเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองให้กับความสำเร็จในการสร้างเรือ และเป็นการมอบพรให้กับเรือใหม่เพื่อให้มันเดินทางได้อย่างปลอดภัย ซึ่งก็มีความเชื่อกันอีกว่าการทุบขวดแชมเปญแล้วแต่ในครั้งเดียวถูกมองว่าเป็นลางดีโดยเฉพาะในกองทัพเรือ ความเชื่อที่ว่าถ้าหากตีแล้วขวดไม่แตกในครั้งแรกอาจจะเป็นลางร้ายที่นำมาซึ่งความโชคร้ายในการเดินทาง โดยตัวอย่างที่มีชื่อเสียงที่สุดคือเรือ RMS Titanic ถูกปล่อยจากอู่ต่อเรือ Harland and Wolff ในเบลฟาสต์เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม ปี 1911 โดยไม่มีวิธีการทุบขวดด้วยแชมเปญหรือเครื่องดื่มอื่นๆใส่เรือ เนื่องจากทางบริษัท White Star Line ซึ่งเป็นเจ้าของไททานิกไม่มีการปฏิบัติตามประเพณีนี้เพราะนโยบายของบริษัทไม่ได้ยึดถือการทำพิธีดังกล่าว ซึ่งแตกต่างจากบริษัทอื่นๆในยุคสมัยนั้น ซึ่งสุดท้ายแล้วชะตากรรมของไททานิกก็เป็นไปตามที่เรารู้กันคือมันจมลงเมื่อปะทะกับภูเขาน้ำแข็งทำให้มีผู้เสียชีวิตหลายพันคน ซึ่งบางคนก็ว่าเป็นคำสาปเพราะไททานิกมันถูกเคลมว่าเป็นเรือที่ไม่มีวันจม แต่คนส่วนใหญ่ก็มองว่าเป็นความประมาทของทั้งกัปตันและลูกเรือที่ไม่มีการเตือนภัยที่ดีพอทำให้เกิดโศกนาฏกรรมนี้ ซึ่งก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ นอกจากการใช้แชมเปญในการทำพิธีแล้วนะครับ อีกหนึ่งประเพณีหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน ก็คือการที่ผู้ทำพิธีปล่อยเรือจำเป็นจะต้องเป็นผู้หญิงเท่านั้น เรื่องนี้นะครับมีรากฐานมาจากความเชื่อในหลายวัฒนธรรมที่ว่าผู้หญิงเนี่ยมีความสัมพันธ์เชิงสัญลักษณ์กับการมอบชีวิตใหม่ เช่นเดียวกับมารดาที่มอบชีวิตให้กับบุตร การให้ผู้หญิงทำพิธีปล่อยเรือนั้น จึงถือเป็นการมอบชีวิตใหม่ให้กับเรือ เพื่อให้มันสามารถปกป้อง และดูแลลูกเรือได้อย่างปลอดภัยในการเดินทาง ซึ่งถ้าเราจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆในประเทศไทยของเรานะครับ ก็คล้ายๆกับความเชื่อของแม่ย่านาง ที่คนไทยบางส่วนจะเชื่อกันว่ารถทุกคันมีแม่ย่านางนั่นแหละครับ นอกจากนี้นะครับ การที่ผู้หญิงทำพิธีปล่อยเรือ ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความงาม ความเมตตา และความอ่อนโยน ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ผู้คนในสมัยนั้นเชื่อกันว่าเรือควรจะมี เพื่อปกป้องลูกเรือ และนำพาพวกเขากลับบ้านอย่างปลอดภัย โดยพิธีนี้ยังคงถูกปฏิบัติในหลายประเทศจนถึงปัจจุบัน และเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมการต่อเรือที่มีความหมายอย่างลึกซึ้ง แล้วทำไมเรือถึงถูกอ้างอิงด้วยเพศหญิงล่ะ เรื่องนี้นะครับเป็นคำถามที่มีคนถามผมเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับ ถ้าเอาตามจริงครับ หลักฐานเชิงประจักษ์ที่ว่าใครเป็นคนตั้งเพศเรือเป็นคนแรกเนี่ยไม่มีนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้นะครับมันมีรากฐานมาจากประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมที่ย้อนไปถึงยุคโบราณ เริ่มจากภาษาละตินครับ ซึ่งเป็นรากฐานของหลายภาษาในยุโรปคำว่าเรือหรือนาวิสในภาษาละติน เป็นคำที่มีเพศหญิง จึงไม่แปลกที่หลายภาษาในยุโรป เช่นภาษาอังกฤษและภาษาสเปน จะรับเอาการอ้างอิงเรือด้วยเพศหญิงมาใช้ บางแหล่งข้อมูลก็ว่ากันว่า การใช้เพศหญิงในการอ้างอิงถึงเรือ ยังมีความเกี่ยวข้องกับการบูชาเทพธิดา หรือเทพเจ้าสมัยโบราณ ตัวอย่างเช่นเทพธิดาแห่งท้องทะเลในวัฒนธรรมกรีกโบราณ ที่มีชื่อว่าเทพีเทติส ซึ่งถือเป็นเทพีที่คอยปกป้องผู้เดินทางทางทะเล การอ้างอิงเรือด้วยเพศหญิง จึงสะท้อนถึงความเชื่อ และความเคารพต่อเทพเจ้าที่คุ้มครองเรือ และลูกเรือจากอันตรายในการเดินทาง นอกจากนี้ครับ เรือยังถูกเปรียบเสมือนมารดาที่คอยปกป้อง และดูแลลูกเรือของมัน เช่นเดียวกับมารดาที่ปกป้องบุตรของตน วัฒนธรรมนี้ยังได้รับการสนับสนุนจากการใช้รูปปั้นเทพธิดา หรือผู้หญิงที่หัวเรือ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความโชคดี และการปกป้องอันตราย การติดตั้งรูปปั้นหญิงสาวที่หัวเรือ เป็นสิ่งที่เรามักเห็นในเรือรบสมัยโบราณ เช่นเรือไวกิ้ง หรือเรือของชาวโรมัน รูปปั้นเหล่านี้มักจะเป็นรูปของเทพธิดาแห่งท้องทะเล หรือสตรีผู้มีความงาม ซึ่งเชื่อกันว่าจะนำโชคดีมาให้กับเรือและลูกเรือในระหว่างการเดินทางที่ยาวนาน มาในวัฒนธรรมของเอเชียกันบ้าง อย่างในประเทศญี่ปุ่น เรือมักถูกมองว่าเป็นสิ่งมีชีวิต และมีจิตวิญญาณ ซึ่งอาจจะไม่จำเป็นที่ต้องถูกกำหนดเพศ แต่พวกเขายังคงมีความเคารพและความเชื่อมโยงกับเทพเจ้าแห่งท้องทะเล เช่นเทพีเบนไซเทนในลัทธิชินโต ซึ่งเป็นเทพีแห่งน้ำและความเจริญรุ่งเรือง การมอบความเคารพต่อเรือในฐานะสิ่งมีชีวิต จึงเป็นสิ่งที่ฝังรากลึกในวัฒนธรรมของญี่ปุ่น อย่างไรก็ตามครับ เมื่อกาลเวลาเปลี่ยนไป ในปัจจุบันนี้การอ้างอิงเรือด้วยเพศหญิงจะยังคงมีอยู่ แต่ก็มีการเปลี่ยนแปลงในบางพื้นที่ เช่นในการใช้งานทางทหาร และการต่อเรือสมัยใหม่ ที่อาจเน้นไปในเรื่องของเทคโนโลยี และความเป็นกลางทางเพศมากขึ้น ด้วยความที่กองทัพหลายแห่งในปัจจุบันนี้ มีการปรับปรุงแนวคิดเกี่ยวกับเพศ และความเท่าเทียมทางเพศ การอ้างอิงเรือด้วยเพศหญิง จึงค่อยๆ ลดลงในบางส่วน อย่างไรก็ตามครับ ความเชื่อดั้งเดิมที่เรียกเรือว่าเธอ ยังคงมีอิทธิพลในวัฒนธรรมตะวันตก ซึ่งพวกเขาจะใช้คำสรรพนามที่เรียกแทนผู้หญิง มาใช้ในการเรียกเรือ และมันก็เป็นส่วนหนึ่งของประเพณี และวัฒนธรรมในการเดินเรือที่ลึกซึ้ง ซึ่งยังคงถูกส่งต่อรุ่นสู่รุ่น และยังคงถูกใช้ในพิธีกรรม มาจนถึงทุกวันนี้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 3 คำถามที่มีคนถามผมเข้ามากันเยอะมากๆเลย ซึ่งผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้เพิ่มเติมกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเรื่องไหนที่อยากรู้อีก ก็สามารถถามผมมาที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับเกร็ดความรู้ในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ และสาระความรู้เรื่องประวัติศาสตร์ที่เรานำมาฝากกันสำหรับวันนี้ช่อง วอร์โซน และช่วงเกร็ดสงครามต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ